หากจะกล่าวว่าปืนเล็กนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราแล้วก็เป็นเมืองนอกนะครับ เจ้า Beretta 21A อย่างเงี้ยนะฮะก็ น่าจะอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับ ที่ผ่านๆมานะครับ ตามโครงการสวัสดิการหรือว่าจะเป็นปืนหน้าร้านนะครับ ก็ได้นำปืนเจ้า Beretta แบบนี้นะครับ เข้ามาขายกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เข้ามาขายกันเยอะเลยนะฮะทั้งหน้าร้านทั้งสวัสดิการนะครับ แต่ข้อเสียของเจ้า Beretta รุ่นนี้นะครับ มันมีอยู่ข้อเดียวนะครับ ก็คือเขาให้แมกกาซีนมาแค่1อันนะครับ หลายๆท่านก็คิดในใจนะครับ ว่าจะหาแมกกาซีนสำรองนะฮะ มันจะหาได้ยี่ห้อไหนนะครับ แบบไหนมีบ้างนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับ ผมเองก็เคยใช้มาถึง2ยี่ห้อนะครับ ผมเคยใช้ของ Promax นะครับ แล้วก็ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งก็คือของยี่ห้อเมกานะครับของอิตาลีนะครับ ซึ่งทั้ง2ยี่ห้อที่ผมใช้นะครับ มัน เมื่อเวลามันป้อนลูกกระสุนประเภทหัวรูอย่างเงี้ยครับ มันติดขัดนะครับ มันติดขัดนะครับ ถ้าเกิดใช้ของมันเองมันไม่มีปัญหานะครับ นะ บางท่านก็ซื้อมาแพงด้วยนะฮะ มันเป็นแมกกาซีนที่ ค่อนข้างที่จะหายากในบ้านเรานะครับ เมืองนอกเองเขาก็ ให้มาแม็กเดียวนะครับ ผมเท่าที่ดูในแคตตาล็อกของเขานะครับเขาจะให้แมกกาซีนมาแค่อันเดียวนะครับ ร้านปืนเมืองไทยก็เลย มอบแมกกาซีนให้มาแค่อันเดียวนะครับ สวัสดิการก็ได้แค่อันเดียวนะฮะ ทีนี้และเรื่องแมกกาซีนนะที่เรา อยากจะได้นะครับ และควรจะซื้อแบบไหนนะครับ ผมก็มีแมกกาซีนตัวอย่างให้ดูนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ แมกกาซีนของ Beretta เองมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จะมาในแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะครับ แน่นหนานะฮะ มีบาร์โค้ดบอกอย่างชัดเจนนะครับ เป็นแม็กของ M21 นะครับ เป็นโมเดล 21 นะครับ.22 LR มันจุ 7 นัดนะครับ ซึ่งเมื่อเราดูจากแม็กของติดตัวมันนะครับ มันก็จะมีลักษณะของตัวหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ PB Caliber .22 LR นะครับ Made in Italy นะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ PB Caliber .22 LR นะครับ Made in Italy นะครับ ใช้อย่างนี้นะครับ มันไม่มีปัญหาเลยนะครับ มันไหลลื่นเลยนะครับนะฮะ ผมมองว่าเจ้าแมกกาซีนของ Promax แล้วก็ของเมกานะครับ เพราะว่าลิ้นมันไม่เหมือนกับเจ้ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น standard นะครับ คือใช้ยังไงมันก็ไม่ติดขัดนะครับ นะฮะ แมกกาซีนนี่มีส่วนสำคัญมากๆนะครับสำหรับปืนเล็กๆอย่างนี้นะครับ เลือกใช้แมกกาซีนให้ถูกฝาถูกตัวนะครับ รับรองว่า ปืนของท่านนะฮะ จะรับใช้ท่านได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่แล้วก็ขออนุญาตไม่ตอบราคานะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้ขายอาวุธปืนเครื่องกระสุนแล้วก็ส่วนควบพวกนี้นะครับ ของที่ท่านเห็นก็คือของที่ผมใช้ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ